สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกข้อมูลสำหรับผู้ฟังท่านนี้โดยเฉพาะนะคะ วันนี้เรากำลังมาดูกันในเรื่องที่มีสัญญาณที่ดูขัดแย้งกันมาก ๆ เลยนะคะ เกี่ยวกับบิตคอยน์โดยเฉพาะภายใต้นโยบายของคุณโดนัลด์ทรัมป์อะค่ะ คือด้านหนึ่งเนี่ยก็มีแรงกดดันจากเรื่องภาษี อีกด้านก็มีความหวังจากท่าทีที่ดูเหมือนจะสนับสนุนคริปโตเหมือนกัน ข้อมูลที่เรามีวันนี้ก็มาจากหลายแหล่งเลยค่ะ ทั้งบทวิเคราะห์ รายงานข่าว ความเห็นผู้เชี่ยวชาญ เราจะมาลองแกะรอยกันดูค่ะว่า ตกลงแล้วทิศทางบิตคอยน์จะเป็นยังไงกันแน่
ครับ เป็นสถานการณ์ที่ซับซ้อนจริง ๆ ครับ ด้านหนึ่งเนี่ยมีการพูดถึงนโยบายที่อาจจะดีกับคริปโตมาก ๆ เลยนะ อย่างแนวคิดเรื่องการตั้ง Bitcoin Strategic Reserve หรืออาจจะผ่อนคลายกฎเกณฑ์บางอย่าง อันนี้ก็สร้างความคาดหวังเยอะครับ แต่ว่าในขณะเดียวกัน นโยบายภาษีนำเข้า โดยเฉพาะที่กระทบกับพวกเครื่องขุด Bitcoin เนี่ย อันนี้ก็เป็นแรงกดดันที่ปฏิเสธไม่ได้เลยครับผม
อ๋อค่ะ งั้นเราเริ่มจากเรื่องร้อนๆ เรื่องภาษีก่อนเลยดีไหมคะ เห็นว่ามีการขึ้นภาษีนำเข้าสินค้าหลายอย่างเลย แล้วก็รวมถึงเครื่องขุดบิตคอยน์ด้วย อันนี้มันส่งผลกระทบกว้างแค่ไหนคะ
กระทบชัดเจนเลยครับ โดยเฉพาะผู้ประกอบการเหมืองบิตคอยน์ในสหรัฐนะครับ คือต้นทุนเครื่องขุดมันสูงขึ้นมาก เพราะมีการเก็บภาษีนำเข้าทั่วไป 10%แล้วก็มีบางประเทศที่เป็นฐานผลิตหลักอย่างจีนนี่โดนไปถึง 34%เลยนะครับ คือเพิ่มจากเดิมอีก หรืออย่างไทย มาเลเซียที่เป็นศูนย์กลางประกอบเนี่ย ก็เจออัตราสูงเหมือนกัน มันทำให้ต้นทุนรวมๆมันพุ่งขึ้นเยอะเลยครับ
แต่เอ๊ะมันฟังดูขัดขัดๆกับที่ทรัมป์เคยพูดว่าอยากให้แบบว่าบิตคอยน์ผลิตในอเมริกาหรือเปล่าคะทำไมถึงเป็นแบบนี้ไปได้คะ
ใช่ครับ เป็นข้อสังเกตที่ดีเลยครับ คือในความเป็นจริงเนี่ยสหรัฐก็ยังต้องพึ่งพา ชิ้นส่วนแล้วก็เครื่องขุดสำเร็จรูปจากต่างประเทศอยู่เยอะนะครับทำให้พอขึ้นภาษีปุ๊บ มันก็เกิดความปั่นป่วนพอสมควรเลย มีรายงานว่าช่วงแรกๆเนี่ยมีการเร่งขนย้ายเครื่องหนีภาษีกันยกใหญ่ จนต้นทุนโลจิสติกพุ่งไปหลายเท่าตัวเลยครับ แล้วก็มีตัวชี้วัดรายได้นักขุดที่เรียกว่า hash price นะครับ ก็ทำจุดต่ำสุดเป็นประวัติการณ์เลยในปี 2024 มันก็สะท้อนว่าการขุดมันกำไรน้อยลง แล้วก็มีความกังวลกันว่าสหรัฐอาจจะเสียตำแหน่งผู้นำด้านกำลังขุดหรือ hash rate ให้ประเทศอื่นไปหรือเปล่า
อือหือ แล้วตลาดคริปโตโดยรวมล่ะคะ ตอบสนองกับข่าวภาษีพวกนี้ยังไงบ้าง
ก็มีช่วงที่ราคาบิตคอยน์ปรับตัวลงนะครับ แล้วก็ตลาดคริปโตโดยรวมมูลค่าก็หายไปพอสมควรเลย หลังจากการยืนยันเรื่องนโยบายภาษี มันก็สะท้อนความกังวลเรื่องสงครามการค้าแล้วก็ผลกระทบต่อสินทรัพย์เสี่ยงอย่างคริปโตนะครับ แม้ว่าจะมีบางมุมมองเหมือนกันนะครับ ที่ว่าความตึงเครียดนี้อาจจะกระตุ้นราคาในระยะยาวได้ แต่ระยะสั้นๆเนี่ยก็คือความผันผวนความกังวลล่ะครับ
ค่ะ แต่ว่าภาพของทรัมป์กับบิตคอยน์เนี่ยมันก็ซับซ้อนกว่านั้นนะคะ ยังมีอีกด้านที่อาจจะเป็นแรงส่งมหาศาลเลย ตรงนี้น่าสนใจมากค่ะ ช่วยเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะว่ามีความคาดหวังอะไรกันบ้าง
ครับผม คือมันมีแนวคิดเชิงบวกหลายอย่างที่ถูกพูดถึงเยอะมากครับ เช่น การประกาศสนับสนุนให้ขุดบิตคอยน์ในสหรัฐ หรือมีข้อเสนอเรื่องการยกเว้นภาษีกำไรจากการลงทุน หรือ Capital Gain Tax สำหรับสินทรัพย์ดิจิทัลบางประเภท และก็ที่ฮือฮาสุดๆ เลยนะครับ คือแนวคิดการจัดตั้ง Bitcoin Strategic Reserve หรือว่าทุนสำรอง Bitcoin ของรัฐบาลนะครับ คล้ายๆ กับทุนสำรองทองคำเลย มีข้อเสนอถึงขั้นว่าให้ทยอยซื้อถึง 1 ล้าน BTC ใน 5 ปีเลยนะครับ
โห 1 ล้าน BTC
ครับแล้วก็ยังมีความคาดหวังเรื่องการตั้งสภาเฉพาะด้านนโยบายคริปโต แล้วก็อาจจะมีการเปลี่ยนตัวประธานกลตสหรัฐ ให้เป็นคนที่เปิดกว้างกับอุตสาหกรรมนี้มากขึ้นด้วยครับ
ว้าว แนวคิด strategic reserve เนี่ยฟังดูแบบว่ายิ่งใหญ่มากเลยนะคะ ถ้าเกิดขึ้นจริงนี่มันจะเปลี่ยนเกมไปเลยไหมคะ
ศักยภาพมันมหาศาลเลยครับ ลองนึกภาพตามนะครับ ถ้ารัฐบาลสหรัฐเข้ามาเป็นผู้ซื้อรายใหญ่เลย ในขณะที่บิตคอยน์เนี่ยมี supply จำกัดแค่ 21 ล้านเหรียญ แล้วก็มีจำนวนไม่น้อยที่อาจจะหายไปแล้ว เข้าถึงไม่ได้แล้วด้วย มันจะเป็นการสร้าง demand ที่ไม่เคยมีมาก่อนเลยครับ อาจจะกระตุ้นให้รัฐบาลประเทศอื่นๆ ต้องหันมามองตามได้ แล้วก็แน่นอนว่าอาจจะส่งผลบวกมากๆ ต่อราคา แล้วก็เป็นการยอมรับบิตคอยน์ในระดับประเทศแบบที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนเลยครับ
พอเรามาชั่งน้ำหนักดู ทั้งแรงกดดันจากภาษี แล้วก็แรงหนุนจากนโยบายที่คาดหวังเนี่ยค่ะ พวกนักวิเคราะห์เขาประเมินทิศทางราคาบิตคอยน์ในอนาคตกันยังไงบ้างคะ
การคาดการณ์นี่ค่อนข้างหลากหลายครับ แต่ว่าแนวโน้มส่วนใหญ่จะค่อนข้างบวกนะครับในระยะกลางถึงยาว อย่างปี 2025 เนี่ยหลายสำนักใหญ่ ๆ เลยอย่าง Bernstein ก็คาดการณ์ไว้ที่ 200,000 ดอลลาร์
200,000
ครับ Van Eck ก็ประมาณ 180,000 ดอลลาร์ ส่วน Fundstrat นี่มองไปถึง 250,000 ดอลลาร์เลยครับ โดยหลายที่ก็อ้างอิงเรื่องนโยบายทรัมป์นี่แหละครับ เป็นปัจจัยหนุนสำคัญ
ค่ะ แล้วถ้ามองไกลกว่านั้นล่ะคะ อย่างปี 2030
ถ้ามองไปถึงปี 2030 นะครับ คุณแคสซี่วูดจาก ARK Invest เนี่ยให้เป้าหมายน่าสนใจมากครับ มีหลายกรณีเลย ตั้งแต่กรณีฐานหรือ bear case ที่ประมาณ 258,500 ดอลลาร์ ไปจนถึงกรณีที่ดีที่สุดหรือ bull case เนี่ยที่ 1.48 ล้านดอลลาร์เลยครับ
โห1,480,000 ตัวเลขนี่แบบว่าหวือหวามากเลยนะคะ
ครับผม แล้วก็มีมุมมองอื่น ๆ อีกนะครับ อย่างมีการคาดการณ์ในวงการว่าราคาอาจจะไปแตะ 100,000 ดอลลาร์ก่อนตรุษจีนปี 2026 นะครับ แล้วก็ Standard Chartered ก็เคยให้เป้าไว้ที่ 125,000 ดอลลาร์ครับ
ฟังดูตัวเลขคาดการณ์ส่วนใหญ่จะค่อนข้างดีเลยนะคะ แต่ว่ามันก็ยังมีความไม่แน่นอนอยู่เยอะใช่ไหมคะ
แน่นอนครับ คือนอกจากปัจจัยเรื่องนโยบายทรัมป์แล้วเนี่ย มันก็ยังมีปัจจัยหนุนอื่น ๆ ด้วยนะครับ อย่างเช่น การไหลเข้าของเงินทุน ผ่าน Bitcoin Spot ETF ที่ตอนนี้ก็ยังแข็งแกร่งอยู่ ทำให้นักลงทุนทั่วไปเข้าถึงง่ายขึ้นเยอะ แล้วก็กำลังการขุดหรือ hash rate ที่เพิ่มขึ้นมากในปี 2024 เนี่ย ก็สะท้อนความเชื่อมั่นของนักขุดนะครับ รวมถึงแนวโน้มดอกเบี้ยขาลง อันนี้ก็เป็นปัจจัยหนุน แต่ว่าทั้งหมดนี้ก็ยังมีความเสี่ยงที่เรียกว่า expectation risk นะครับ คือถ้าไอ้นโยบายที่คาดกันไว้เนี่ย มันไม่เกิดขึ้นจริง หรือว่ามันช้ากว่าที่คิด มันก็อาจจะสร้างความผิดหวังแล้วก็ความผันผวนได้เหมือนกันครับ
ค่ะ สรุปแล้วสถานการณ์บิตคอยน์ภายใต้นโยบายทรัมป์นี่ก็เหมือนดาบสองคมจริง ๆ นะคะ ภาษีก็กดดันจริง ๆ จับต้องได้เลย ในขณะที่นโยบายสนับสนุนคริปโตก็เป็นความหวังที่ยิ่งใหญ่มาก การคาดการณ์ราคาก็สะท้อนมุมมองบวกนะคะ แต่ก็อยู่บนพื้นฐานของสิ่งที่แบบว่าอาจจะเกิดขึ้นในอนาคต
ใช่ครับ ประเด็นสำคัญที่ต้องจับตากันต่อไปก็คือ การแปลงคำมั่นสัญญาทางการเมืองเนี่ยไปสู่การปฏิบัติจริงนะครับ นโยบายเหล่านี้จะถูกผลักดันได้จริงไหม เร็วแค่ไหน แล้วก็มีประสิทธิภาพแค่ไหน แล้วสมดุลสุดท้ายระหว่างแรงกดดันกับแรงหนุนเนี่ยมันจะออกมาเป็นยังไงในระยะยาว อันนี้คือสิ่งที่ต้องติดตามกันอย่างใกล้ชิดเลยครับ
แล้วสำหรับผู้ฟังล่ะคะ การที่เราต้องมาประเมินสัญญาณที่มันดูขัดแย้งกันเองแบบนี้ อะไรคือจุดที่เราควรจะจับตาเป็นพิเศษ หรือเราควรจะให้น้ำหนักกับอะไรมากกว่ากัน ระหว่างคำประกาศในสนามการเมือง กับความเป็นจริงทางเศรษฐกิจ หรือว่าอุปสรรคในการบังคับใช้จริง ๆ ก็นับว่าเป็นคำถามที่น่ากลับไปขบคิดต่อมากๆเลยค่ะ